แล้วแบบขาวมากขาวแบบ ขาวแบบ ขาวมากอะ ดีดีอะ <laughs> ต้องบอกดีดี ดีดีอะ ดีมาก ให้ตายเหอะโรบิน ดีไม่ไหว เอ้ยเอา สายไฟพันกันหมดละ อย่าดื้ออย่า น้องค่ะน้องทุกคนไฟก็แบบเอ็นดูเป็นน้องที่แซวเล่นเนี่ยก็คือแบบ ก็แค่แซวเล่นแหละไม่ได้อะไรแต่บางทีถ้าแซวอะไรไปถ้าเป็นแฟนคลับใครก็คือ อย่าถือโทษโกรธกันนะแซวกันเล่นๆนะคะ อย่างมากก็แค่แซวว่าขาวว่าดีแค่นั้นอะงานดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้แบบ ละลาบละล้วงอะไรน้องก็ยังให้พื้นที่ส่วนตัวน้องอยู่เนาะ ไม่ได้แบบ น่ะหมดจริงจัง <laughs> ดีป่ะทำดี <laughs> ฮ่า ไอ้กรรมการอึ้ง แต่ทุกคนก็เป็นน้องแหละเราไม่ได้อะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะมองหน้ากันไม่ติดเราก็เลยไม่อยากอะไรมากได้แต่ปลื้มได้แต่แบบชื่นชมยินดีแค่นั้นเอง กรรมการไม่ต้องอึ้งนี่ก็อึ้งเหมือนกัน แต่เราไม่นอกใจแฟนเราหรอก ด้อมเราอะ แฟนเราแบบค่อนข้างที่จะแบบห่วงแต่ไม่พูด เราแบบไม่ดื้อเราไม่ดื้อเลยเราค่อนข้างรักเดียวใจเดียวจริงๆจริงๆคนโกหกเขาไม่มองแบบนี้หรอก เนี่ยเขาไม่มองอย่างนี้ คือจริง ที่สุด เราค่อนข้างรักแฟนด้อมเรามาก เราไม่เคยดื้อเลยไม่นอกใจด้วย คุณตำรวจ <laughs> สายไฟพันกันค่ะ โอเคให้อภัย แล้วสวมแหวนเมื่อคืนคืออะไรเขาฝากมา เขาฝากมาทั้งนั้นน่ะ มาลงมาลัยเขาก็ฝากมาทำให้น้องไงทำให้ เขาให้ภารกิจมา อ่ะจริง จะถึงร้านแล้วเนี่ย เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณตำรวจ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก จนหนูก็แทบจะไม่รู้ตัวเลยค่ะ เนี่ยความสัมพันธ์เหมือนอันเนี้ย เหมือนเนี่ย เห็นปะสายไฟอะ เห็นยัง เอ้ย โอเคแฟน ถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปตรวจงานแล้วนะ บาบู บายบายนะ หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น ขอบคุณนะที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ถึงร้านแล้วทุกคน ถึงร้านแล้ว เดี๋ยวเข้าร้านก่อนนะ เราไม่นอกใจด้อมหรอก เราเป็นเด็กดีจะตาย เราไม่สาบานหรอกตอนนี้ฝนตกอยู่ <laughs> ไปละบ๊ายบาย ขอบคุณนะที่อยู่แบบด้วยกันตลอดทั้งไลฟ์เลย รักนะ เดี๋ยวเข้าไปตรวจงานก่อนนะ